สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการเส้นทางกีฬาก็จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับ 2 นักกีฬาแบดมินตันคนพิการทีมชาติไทย หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้ไปทำความรู้จักกับ ฉายแซ่ย่างกับน้องโปเต้ณัฐพงศ์กันไปแล้ว วันนี้ก็จะมีอีก 2 ท่านครับ ที่เป็นนักกีฬาในสังกัดโครงการ Loxley ASM Sport Hero เดี๋ยวเราไปพบกับเขาที่สนามแบดมินตันทีไทยแลนด์บางใหญ่นนทบุรีกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่กับนักกีฬาแบดมินตันคนพิการทีมชาติไทยครับพี่บอยชวรัตน์กิจโชควัฒนาครับพี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นนักกีฬาในสังกัด Loxley ASM Sport Hero นะครับ พี่บอยเล่นในคลาสเขาเรียกว่าคลาสอะไรเหรอ
คลาสเป็นคลาสยืนครับ อยู่ในคลาส
คลาสยืน
SL4 ครับ ใช่ครับ
SL4 ก็คือ
เล่น
ขาจะมีความพิการขาข้างใดข้างหนึ่งหรือว่า
ขา มีความพิการขาอ่อนแรงครับ แล้วก็ ของในส่วนของผมคือ ข้อเท้า กระดกไม่ได้ ใช่ครับ มันเลยเวลาการเคลื่อนที่ในการออกตัวอะไรเงี้ย มันจะไม่มีแรงส่งไปครับ ถ้าเราลงขาซ้ายอะไรเงี้ยครับเราจะไม่มีแรงส่ง
ก็คือตอนนี้กำลังจะอยู่ขาขวา
กำลังขาขวาอย่างเดียวเวลากระโดดอะไรก็ขาขวาอย่างเดียวครับ
เขาเรียกคลาสอะไรทีเลยนะ
คลาส SL4 SL4 ครับ
SL4 นะครับผม
Standing lower คือส่วนล่าง
อ๋อโอเคแล้วก็ ตอนนี้อายุ36ปี
อายุ36ปีครับใช่ครับ
เล่นกีฬาแบดมินตันมานานหรือยัง
ผมเริ่มเล่นก็เริ่มจากโดยการเพื่อนๆชักชวนเนี่ยครับ ก็ ตั้งแต่ตอนอายุ13ปีครับ13ขวบ
เล่นแบดมินตัน3 ขวบ
ก็ 23ปีแล้วตอนนี้
ขอประทานโทษความพิการของขาซ้ายเนี่ยเป็นมาแต่กำเนิดหรือว่ามาเป็นที่หลัง
เป็นมาตั้งแต่กำเนิดครับคือซึ่งตอนแรกขาผมอ่ะ จะหักไปอย่างนี้ แล้วในสมัยเด็กอ่ะคือผมต้องใส่รองเท้าหนังเพื่อดัดให้ขา ให้ปลายเท้าบิดออกมาครับ
ครับก็คือขาซ้ายเนี่ยมันจะเอียงเข้าไป
ใช่ครับ เอียงเข้าไปใช่เอียงเข้าไป
แล้วก็พอตอนนั้นน่ะเราใครเป็นคนมาชวนเล่นกีฬา
ก็เป็นเพื่อนเพื่อน
เพื่อนๆชวนเล่นแล้ว
ในโรงเรียนนะครับใช่ครับ
เราเอ้ย สนใจเลยไหมหรือว่าเราจะเล่นได้เหรอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็ คือตอนแรกผมเตะฟุตบอล
โอ้เตะฟุตบอลด้วย
แล้วก็แบบ ใช่ใช่ แล้วก็เพื่อนก็ลองไปให้ชวนไปตีแบดอะไรเงี้ยครับใช่
โอ้แต่ตอนเตะฟุตบอลเนี่ย เวลาเราจะเตะเนี่ยก่อนจะเตะเนี่ยมันจะต้องมีขาข้างหนึ่ง ยืนเป็นหลัก
ใช่ ใช่ใช่
แล้วขาข้างหนึ่งเตะแล้วเราทำยังไงเราเตะข้างไหน
เตะข้างขวาครับแต่
เตะข้างขวา
คือข้างซ้ายมันแบบยังสามารถค้ำได้อะไรเงี้ยแล้วแค่
อ๋อยังพอมีแรงอยู่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็คือพอยืนค้ำได้
ตอนนั้นสมัยเด็กๆใช่ครับ
แล้วพอโตมามันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ไม่ได้ขาซ้ายผมก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ก็ยังพอยืนได้ไหม
ยืนขาเดียว
ยังพอยืนเป็นหลักได้ไหม
ยืนค้ำได้แต่แบบส่งแรงอะไรพวกเนี้ย
ยืนค้ำได้ อ๋อก็คือ
จะไม่ได้ครับเพราะว่าข้อเท้า ขยับขึ้นลงไม่ได้ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคเล่นมาตั้งแต่อายุ14 ปีเนาะเริ่มเล่น
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วมาติดทีมชาติตอนอายุเท่าไหร่
ติดทีมชาติก็ตอนอายุ20 20 22ครับ22 23ประมาณนะครับ
ตอนนั้นนี่คือตั้งแต่14มาจนถึง22เนี่ยเราก็คือตั้งใจฝึกซ้อมตั้งใจเล่นมาโดยตลอด
ก็คือแบบเล่น
ตั้งเป้าเลยไหมเป็นทีมชาติ
คือตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากคือตอนแรกผมไม่รู้ว่า กีฬาของคนพิการมีด้วยอะไรเงี้ยครับในบรรจุของมีแบตของคนพิการด้วยอะไรเงี้ยครับก็เล่นเหมือนกับคนปกติอะไรทั่วไปนี่นะครับ
อืม อืม อืม
เพราะว่า แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะว่าเราในด้วยสรีระ ของร่างกายของเราเราไปสู้ของไปแข่งกับคนปกติอะไรเงี้ย
อืมอืม
ยากมันยากอยู่แล้วครับในตอนนั้นนะครับ
อืม
แล้ว
ติดทีมชาติครั้งแรกเนี่ยลงแข่งขันครั้งแรกในรายการอะไร จำได้ไหม
น่าจะเป็น France International ที่ฝรั่งเศสครับ
โอ้ไปฝรั่งเศสเลยนะครับผม
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้น คือ ทางทีมงานโค้ช ก็จะส่งผมไปเพื่อให้ไปตรวจคลาสด้วยครับ
อืมก็คือไปจัดว่าเราอยู่ในคลาสไหน
อะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม แล้ว ในโลกเนี้ย ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยคู่แข่งในคลาสเดียวกันเนี่ยมีเยอะไหม
ในตอนนี้ก็คือมีเยอะมากครับ
อ๋อเยอะมากเลยอืม
ใช่ใช่ครับก็มือเก่งๆก็เยอะครับ
อืม
ตอนนี้ครับใช่ครับ
ตอนนี้เบอร์หนึ่งของโลกเขาเป็นใครอ่ะประเทศอะไร
เบอร์หนึ่งของโลกก็เป็น ฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศสอีกแล้ว
ครับ
อ๋อ
ลูคัสมาซูครับ
โอ้ลูคัสมาซูนะเราเคยเจอเขาไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ เคยเจอครับ
ผลงานขันเป็นไงบ้าง
แพ้มาตลอดเลยครับ
และแต่ไม่แน่นะ
เอ้ยแต่มีชนะอยู่ครั้งหนึ่ง
ก็ต้องมีชนะบ้างเวลากีฬามันต้องมีแพ้มีชนะนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ความพร้อมในการลงแข่งขันอาเซียนพาราเกม ก็คือซีเกมคนพิการนั่นแหละ
ใช่ครับ
เราผ่านมากี่ครั้งแล้ว
สามทองแดงครับ
สามทองแดง
ชายเดี่ยวชายคู่แล้วก็ คู่ผสมตอนนั้น
แล้วที่กัมพูชา
กัมพูชาล่าสุด ก็ได้3เหรียญทองแดงเหมือนกันครับ
โอ้นะปีนี้ก็ต้องเงินต้องทองบ้างแล้วเขาเล่นในบ้าน
อ๋อครับ
ในคู่แข่งในอาเซียนในประเทศไหนที่เขาแบบเก่งๆ
ก็มี ในอาเซียนใช่ไหมก็มีอินโดนีเซีย มาเลสองประเทศนี้ครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าฟิตฟอร์มเต็มที่นะในการที่จะรับใช้ชาติอยู่กับล็อกเล่เป็นยังไงบ้าง
ครับ อยู่กับล็อกเลข ก็ดีครับคือแบบด้วยวิถีชีวิตอะไรเงี้ยมันดีขึ้นครับเพราะว่าโครงการล็อกเล่ ASM Sport Hero เนี่ย เป็นเสมือนแบบต้นแบบของประเทศเลยก็ได้ว่าได้ครับว่าที่แบบ ช่วยนักกีฬาคนพิการอะไรเงี้ยครับให้ได้มีงานทำอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าจากจนวันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็ประมาณ13 ปีแล้วบริษัทล็อกเล่ก็ยังดูแลเป็นอย่างดีเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมรับทราบมาตลอดนะครับว่า ทางล็อกเล่เนี่ยก็ดูแลคนพิการก็คือเรียกได้ว่าได้ฝึกซ้อมได้แข่งขันอย่างไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะครับก็ถือว่ามีความ
ใช่ครับ
มั่นคงในชีวิตมีความอบอุ่นในชีวิตนะครับทำให้นักกีฬาของเขาแต่ละคนเนี่ย ทำผลงานได้ดีในทุกเวทีไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าระดับนานาชาตินะครับแล้วก็ยังเป็น อีกหนึ่งโมเดลอีกหนึ่งต้นแบบให้กับหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรนะครับนำไปใช้ในการดูแลสังคมในการดูแลคนพิการก็ถือว่าอยากจะให้มีหลายๆบริษัทหลายๆองค์กรนะครับได้ทำแบบนี้อีกเยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้ส่งเสริมกระจายพัฒนาโอกาสให้กับคนพิการทีมชาติไทยของเรานะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังสำคัญนะครับในการพัฒนาประเทศเพราะว่าคนพิการส่วนใหญ่นะครับทุกคนนะผมว่ามีศักยภาพแต่ว่าเราจะเปิดโอกาสเราจะเปิดเวทีให้เขาหรือเปล่านะครับ
ใช่ ใช่ครับ
สุดท้ายนะครับเดี๋ยวให้พี่บอยเนี่ยสื่อสารไปถึงแฟนๆกีฬา
ครับ
ติดตามเชียร์นักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยแข่งขันอาเซียนพาราเกมในปี 69 ที่โคราชครับผม
ครับผมก็ ขอเชิญชวน พี่น้อง ชาวไทยเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับมาร่วมชมร่วมเชียร์นักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยในการแข่งขันรายการอาเซียนพาราเกม ที่จังหวัดนครราชสีมาในระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 26 มกราคมพุทธศักราช 2569 ที่จะถึงนี้นะครับ
โอเคก็ถือว่านักกีฬามีความตั้งใจเต็มเปี่ยมนะครับเต็มร้อยเกินร้อยนะครับเหลือแต่พลังชัยพลังใจพลังเชียร์จากแฟนๆกีฬาชาวไทยนะครับส่งไปให้พวกเขาด้วยจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเดินทางไปเชียร์กันให้ติดขอบสนามเลยวันนี้ขออวยพรให้บอยโชคดีครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นั่งอยู่กับนักกีฬาแบดมินตันคนพิการทีมชาติไทยนะครับซึ่งเป็นนักกีฬาในสังกัด Loxley ASM Sport Hero ครับพี่โต้งศิริพงษ์เติมอารมณ์พี่โต้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โต้งปีนี้อายุ
อายุ37ปีครับ
37 ปีแล้วเล่นกีฬาแบดมินตันตั้งแต่อายุเท่าไหร่
13ครับ
13 ก็ โอ้
ประมาณ24ปีครับ
24 ปีนะ
ครับ
เราพิการในแบบไหนอะดูปกติ
ขาครับขาสั้นยาวไม่เท่ากันแล้วก็กระดูกสะโพกติดครับ
อันนี้เขาเรียกว่าคลาสเขาแบ่งคลาสอะไร
คลาส SLC ครับ
SL4 เป็นคลาสเดียวกับพี่บอยไหม
ใช่ครับคลาสเดียวกันครับ
SL4 นะครับ อาเซียนพาราเกมครั้งที่จะถึงนี้ที่โคราช
ครับ
เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครั้งแรกที่ไหน
ครั้งแรกที่มาเลเซียครับ
มาเลแล้วก็ไป
มาเลแล้วก็มาเลเรื่องที่อินโดนีเซียครับ
อินโดแล้วมากัมพูชา
ใช่ครับกัมพูชาแล้วก็
โคราชโอ้
โคราชครับ
จะเป็นครั้งที่4แล้ว
ครับ
ผลงานจากครั้งแรกที่มาเลเซียเป็นไงบ้าง
ครั้งแรกที่มาเลเซีย ได้ที่3คู่ผสมกับ ได้ที่3ชายคู่ครับ
ครั้งนี้ที่โคราชนะครับก็
ครับ
ขอให้ขยับมาได้เงินได้ทองนะเพราะว่า
นะครับ <laughs> ครับ
นี่เป็นในบ้านของเรานะครับ
ครับผม
พี่โต้เป็นคนจังหวัด
จังหวัด ราชบุรีครับ
คนราชบุรีด้วยนะครับผมแล้วก็เราใครเป็นคนชวนพี่โต้งเล่นกีฬาแบดมินตัน
พอดีแถวบ้านจะเป็นแบบว่าค่ายทหารครับแล้วก็มีโรงยิมแบดนะครับผมก็เลยเข้าไปเล่น
อ๋อเล่นแล้วชอบเลยไหม
ครับ ชอบครับ
ติดทีมชาติครั้งแรกตอนอายุ
อายุ27ครับ
27 ปีนะครับแล้วก็ รายการแข่งขันรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่เราแบบปลื้มใจที่สุดในชีวิตการเป็นนักกีฬา
ได้รางวัล ตอนเอเชียนพาราเกมที่ อินโดนีเซียครับ
อ๋ออินโดนะครับก็ครั้งนั้น
ใช่ครับ
moment มันเป็นยังไงบ้าง
ครับครั้งนั้นก็คือแบบได้เข้าชิงคู่ผสมครับ ครับก็แบบ ถือว่าแบบก็เหมือนกับหนทางมันยากครับแล้วเราสามารถเข้าไปชิงได้นี่แบบ
เราเป็นนักกีฬาในสังกัดล็อกสเล่เนี่ยเรา เขาดูแลเราไงบ้างเขา support สนับสนุนเรายังไงบ้าง
ครับก็จะมี การให้ แบบว่าเป็นเงินทุกเดือนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการซ้อมการกินอยู่อะไรเงี้ยครับ แล้วบางทีก็ถ้าต่างประเทศแบบ สมมติว่าเรา คือถ้าของไทยไม่ได้ส่ง เขาก็จะเป็นคนส่งให้ช่วยส่ง ครับผม
ก็ถือว่านอกจากจะมีอาชีพการงานมีเงินเดือนให้แล้วเนี่ย
ครับ
ยังล็อกเล่ยังสนับสนุนเรื่องกีฬาเต็มที่ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างการเดินทางไปแข่งต่างประเทศเนี่ยใครก็รู้ว่ามันใช้งบประมาณสูงนะครับ
ใช่ครับ ครับ
บางครั้งสมาคมกีฬาก็อาจจะแบบมีงบประมาณไม่เพียงพอเพราะว่าต้องจัดสรรให้กับนักกีฬาหลายคนหลายชนิดหลายประเภทนะครับ
ครับ
ทางต้นสังกัดอย่างล็อกเล่เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับอยากจะให้นักกีฬาได้มีเวทีได้มีโอกาสในการแสดงออกได้มีโอกาสในการพัฒนาตัวเองหาประสบการณ์นะครับก็ส่งนักกีฬาไปนะครับ
ครับ
ในการที่เรามาถึงทุกวันนี้นะครับอยากจะขอบคุณใครบ้าง
ครับ ก็ต้องขอบคุณ ทางบริษัท Luxury ASM นะครับขอบคุณในโครงการ Sport Hero นะครับที่ช่วยสนับสนุนในการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็เรื่องการแข่งขันนะครับแล้วก็ ขอบคุณโค้ช ทุกคนนะครับที่ช่วยฝึกสอนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางบ้านครับ
สุดท้าย ฝากแฟนๆกีฬาชาวไทยติดตามเชียร์นักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยด้วยครับ
ครับ ขอเชิญชวนแฟนๆชาวไทยนะครับช่วยร่วมเชียร์นักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยด้วยนะครับ
ใครอยู่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะครับจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าใครที่จะพอมีเวลานะครับเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไปเชียร์กีฬาไปท่องเที่ยวกันนะครับแล้วก็ไปดูความมันความเข้มข้นของกีฬาคนพิการผมเชื่อว่า ไม่แพ้กีฬาคนปกตินะครับเชียร์ซีเกมในเดือนธันวาคม 68 แล้วอีกไม่กี่วันครับมกราคมปี 69 ก็จะมีอาเซียนพาราเกมที่เมืองโคราชต่อเพราะว่านักกีฬาทุกคนนะครับทุ่มเทเต็มที่เกินร้อยแน่นอนเพราะว่าในปีนี้ ประเทศไทยของเราได้เป็นเจ้าภาพไม่รู้ว่าอีกกี่ปีจะได้วนมาจัดอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทยรวมไปถึงโชคดีของนักกีฬาไทยทุกคนด้วยที่ได้เล่นซีเกมเล่นอาเซียนพาราเกมในบ้านแล้วก็เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยใส่เกินร้อยแน่นอนเพราะว่าในบ้านยังไงก็ต้องแบบ เต็มที่นะครับแล้วก็หวังผลเต็มที่นะครับวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมกีฬาครั้งประวัติศาสตร์ ต้อนรับ 11 ชาติ สานมิตรภาพ สานพลังอาเซียน ส่งเสียงเชียร์นักกีฬาไทยในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 กรุงเทพ ชลบุรี สงขลา 9-20 ธันวาคมนี้ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวได้ที่ www.seagames2025.org รวมพลังแรงใจ สานฝันทีมชาติไทย สู่ชัยชนะ
ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ของรายการเรามีผลสรุปการแข่งขัน iMoney Thailand Futsal Festival คลัสเตอร์จังหวัดภูเก็ตมาฝากนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาไปแข่งขันกันที่จังหวัดสงขลามาวันนี้ข้ามมาฝั่งอันดามันครับ คลัสเตอร์นี้ก็เป็นการลงแข่งขันของกลุ่มจังหวัดในโซนภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามันก็มีตั้งแต่ตรังกระบี่ภูเก็ตพังงา โดยรายการนี้ทีมส่วนใหญ่ก็คือ ทีมน้องๆจากจังหวัดภูเก็ตครับมาแข่งกันในนามชมรมกีฬาบ้างสถานศึกษาบ้างหลายทีมเลยนะครับ ผลปรากฏว่าเป็นทางด้านทีมฟุตซอลเทศบาลนครภูเก็ต ผ่านเข้ามาในนัดชิงชนะเลิศได้ครบทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น 13 ปี 15 ปีและ 18 ปี โดยคู่ชิงทุกรุ่นก็เป็นโรงเรียนจากภูเก็ตและจังหวัดพังงา มาเริ่มกันที่รุ่น 13 ปีครับ ก็เป็นทางด้านทีมฟุตซอลเทศบาลนครภูเก็ตรุ่น 13 ปี ในเสื้อสีชมพูพบกับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดภูเก็ตในเสื้อสีส้ม ผลแข่งขันปรากฏว่าเทศบาลนครภูเก็ตนั้นก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้นเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้4-1 คว้าสิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบประเทศที่ไอมาเน่สเตเดียมได้เป็นทีมแรก ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆเทศบาลนครภูเก็ตด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของกัปตันทีมในรุ่น 13 ปีจากเทศบาลนครภูเก็ตกันเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิชรารัตนพันธ์ครับ
วันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างความรู้สึก
ดีใจมากครับที่เล่นมาได้แชมป์ครับ
อยากจะขอบคุณใครบ้างวันนี้
ขอบคุณโค้ชขอบคุณฝ่ายจัดด้วยครับที่สร้างรายการอามานี่ให้เด็กๆเล่นครับ ขอให้พวกเพื่อนๆน้องๆพี่ๆเชียร์นครภูเก็ตเยอะครับ
มากันที่ในรุ่น 15 ปีกันบ้างครับเป็นการชิงชนะเลิศกันระหว่างภูเก็ตกับภูเก็ต ทีมฟุตซอลเทศบาลนครภูเก็ตรุ่น 15 ปีในเสื้อสีส้ม พบกับโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยในเสื้อสีฟ้า ซึ่งในนัดนี้นะครับ เป็นทางด้านเทศบาลนครภูเก็ตรุ่น 15 ปีโชว์ฟอร์มอย่างเหนือชั้นออกนำห่างไปก่อนถึง 5-0 แต่ว่าทางด้านโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยครับใจสู้ ไม่ยอมถอดใจง่ายๆ พยายามทำประตูตีตื้นขึ้นมานะครับ จาก 5-0 มาเป็น 5-3 โดยเป็นทางด้านภูเก็ตวิทยาลัยครับยิงรวดเดียว3ประตูจุดประกายความหวังขึ้นมาครับ แต่ว่าสุดท้าย ก็เป็นทางด้านเทศบาลนครภูเก็ต 15 ปีที่โชว์ฟอร์มเหนือชั้นกว่า สามารถทำสกอร์ห่างออกไป จนเอาชนะโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยไปได้ 8-4 ครับนัดนี้ยิงกันมโหฬารเลยนะครับถึง 12 ประตูด้วยกัน เทศบาลนครภูเก็ต รุ่น 15 ปีก็สามารถตามรุ่นน้อง 13 ปี ผ่านเข้าไปในรอบประเทศต่อไป เดี๋ยวเราไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของกัปตันทีม และผู้ฝึกสอนเทศบาลนครภูเก็ตซึ่งเป็น ผู้ฝึกสอนคนเดียวกับรุ่น 13 ปีนะครับ วันนี้โชว์ฟอร์มสุดยอดพาทั้ง 13 ปีและ 15 ปีไปรอบประเทศกันได้เลยไปฟังคำให้สัมภาษณ์กันเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิตติศิลปเดชชื่อเล่นชื่อฮาคิมครับ
นครภูเก็ต15 ปีครับ
ครับนครภูเก็ต15 ปีครับ
โอเควันนี้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึก ดีใจแล้วก็ เป็นเกียรติที่เป็นแชมป์ครับฝากติดตามเชียร์เทศบาลนครภูเก็ตด้วยนะครับผมจะไปถึงแชมป์ระดับประเทศครับ
สวัสดีครับโค้ชนุครับเทศบาลนครภูเก็ตครับนายนุรักษ์สิงหสุวรรณครับ
วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับผม
ก็ตามเป้าครับที่ตั้งใจไว้เด็กก็ซ้อมมานะครับแล้วก็เล่นตามแผนบ้างมีที่หลุดบ้างนะครับแต่ก็ทำให้ส่งผลให้ได้ไประดับประเทศครับ
กล่าวถึงครับว่าความยากลำบากความเหนื่อยกว่าจะมาถึงตำแหน่งแชมป์
ก็ความยากลำบากก็คือหนึ่งลักษณะของผมเอานักฟุตบอลนะครับ มาปรับเล่นเป็นฟุตซอลนะครับซึ่งได้เปรียบคือความแข็งแรงนะครับซึ่งจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ครับ
วันนี้อยากจะขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนบ้างครับผม
ที่แน่ๆเลยครับก็ไอมาเน่แน่นอนครับที่จัดรายการดีๆนะครับ ที่ให้เยาวชนนะครับห่างไกลยาเสพติดนะครับแล้วมาพัฒนาเรื่องของการกีฬาฟุตซอลและที่ขาดไม่ได้เลยคือนายกเทศมนตรีเทศบาลนครภูเก็ตนะครับนายกแต่หรือสุประโชครองเพชรครับเชิญชวนชาวภูเก็ตนะครับเตรียมรับชมนะครับและส่งกำลังใจให้ เด็กของเรานะครับในนามของเทศบาลนครภูเก็ตนะครับไปแข่งขันที่สนาม อาเมเน่สเตเดียมนะครับปรานบุรีนะครับ
มากันในที่คู่ชิงรุ่น 18 ปีครับ นัดนี้มีหนึ่งทีมมาจากนอกเกาะภูเก็ตนั่นก็คือทีมสพม.พังงาในชุดสีม่วงครับ เข้ามาชิงกับเทศบาลนครภูเก็ตในรุ่น 18 ปี เสื้อสีขาวกางเกงสีเขียว ในเกมนัดนี้มีประตูเกิดขึ้น 1 ประตูครับ เป็นการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความสูสี ประตูที่เกิดขึ้นเป็นทางด้านฝั่งของเทศบาลนครภูเก็ตรุ่น 18 ปีเฉือนเอาชนะไปได้1-0 ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทางด้านเทศบาลนครภูเก็ตนะครับที่ส่งทีมเข้ามาแข่งขันครบ 3 รุ่นและสามารถเข้าชิงและคว้าแชมป์ไปได้ทั้ง 3 รุ่นเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รอบประเทศนะครับเทศบาลนครภูเก็ต ช่วงนี้ไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของทางด้านกัปตันทีมและผู้ฝึกสอนกันครับ
ผมชื่อบุญเพียรภูพานิชครับชื่อเล่นชื่อบัตรครับ
วันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีใจครับไม่เคยได้อะไรแบบนี้ครับ ดีใจ ซ้อมกันมาหนักครับขอบคุณโค้ชผู้ช่วยเพื่อนๆในสนามที่ช่วยกันเล่นมาถึงรอบนี้ครับ
ติดตามผลงานพวกผมที่ปราณบุรีต่อด้วย
ใช่ครับ
ฝากติดตามเชียร์พวกผมต่อด้วย
ฝากติดตามผู้ปกครองทุกคนฝากเชียร์นครภูเก็ตU18 ด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายอนันต์โตหลางครับเป็นโค้ชรุ่น 18 ปีของเทศบาลนครภูเก็ตครับ
น้องๆชุดนี้ส่วนใหญ่มาจากโรงเรียนอะไรครับ
ก็มีปลูกปัญญาเป็นหลักครับแล้วก็มีน้องๆจากเฉลิมพระเกียรติภูเก็ตวิทย์รวมๆกันครับ 3-4 โรงเรียนครับผม
รวมตัวกันมานานหรือยังครับ
เดือนนิดๆครับ เดือนนิดๆครับก็ได้ช่วงปิดเทอมพอดีได้เรียกน้องๆมาซ้อม
แล้ววันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับดีใจกับน้องๆด้วยที่เขาทำได้สำเร็จตามที่เขา ตั้งเป้าหมายไว้ครับผม
เหนื่อยไหมครับรายการนี้
เหนื่อยครับเพราะว่าน้องๆค่อนข้างจะดื้อนิดหน่อยด้วยเด็กวัย17 ปี 18 ปีก็เหนื่อยครับเข็นก็เหนื่อยอยู่ก็ต้องขอบคุณตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ของเทศบาลนะครับจน ทีมงานทุกคนแล้วก็เด็กนักกีฬาทุกคนครับขอบคุณทุกๆคนเลยครับก็อยากให้ช่วยกันเชียร์เหมือนเดิมพวกผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม ครับขอบคุณครับ
ก็สมกับแล้วครับที่ฝึกซ้อมกันมานานนะครับ แล้วก็ขอชื่นชมน้องๆทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่อายุ 13 ปี 15 ปี แล้วก็ 18 ปี วันนี้ก็ทำกันได้ดีมากนะครับ ตลอดทัวร์นาเมนต์มานะครับ รวมถึงทีมสตาฟโค้ชผู้ฝึกสอนด้วยนะครับ ที่ให้ในส่วนของการผลักดัน และก็ส่งเสริมให้เด็กๆนะครับ เยาวชนนะครับ ได้มีการเล่นกีฬาในวันนี้ ผมเองก็ต้องขอชื่นชมน้องๆทุกคนวันนี้ทำเต็มที่นะครับ แล้วก็ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทาง a m a n e Thailand ด้วยนะครับ ที่จัด ทัวร์นาเมนต์ดีๆในวันนี้นะครับ ซึ่งทั้ง 3 ทีมวันนี้ทางของเทศบาลนครภูเก็ตเองก็จะไป รอบสุดท้ายที่ปราณบุรีนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับผมก็นโยบายของทางเทศบาลนครภูเก็ตก็เป็นการส่งเสริมให้น้องๆเยาวชนนะครับหันมาเล่นกีฬาแล้วก็ผลักดันไปสู่กีฬาทางความเป็นเลิศ ซึ่งก็เป็นนโยบายของทางผู้บริหารและก็ทางเทศบาลนครภูเก็ตอยู่แล้วครับผม
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับ อย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคน ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ